ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย
หนูมาสายมาก ไม่ทันด้วย
ไหนอะเอาเธอรูดสิ
อืมเดี๋ยวดิเดี๋ยวหนูจะรูดให้แป๊บนึง รูดกับผ้า
นะขาดเจ็ดอันใช่ไหมเจ็ดคู่ไหม
ใช่ใช่
เอาส่งอีกอันหนึ่งให้เขาไป
แป๊บนะ
อ่ะที่ตัดแล้วไม่มีเหรอ
อืม
นี่เธอต้องจ้างฉันมาช่วยนะนี่
อืมแค่นี้แหละเรียบร้อย
อ้าว